วันนี้พามากินพิซซ่ายวนนะคะ ราคาถูกด้วยนะคะ แล้วก็แป้งไม่เยอะเนาะโอ้คุณค่าทางอาหารเยอะมากนะคะ มีโปรตีนใส่ไข่ด้วยทั้งหมูด้วยนะคะ บอกได้เลยว่าใครที่ไม่เคยทานแนะนำเนาะเวลาไปเที่ยวตามจังหวัดที่อยู่ริมโขงบอกได้เลยว่ามีทุกจังหวัดเลยเนาะนครพนมนะคะหนองคายอุบล มุกดาหารนะคะ จะมีอาหารญวนอร่อยๆเป็นต้นฉบับเลยนะคะ บอกได้เลยว่า อร่อยจริงๆนะคะที่ แอดมินถ่ายเข้ามาให้ดูเนาะก็คือไปถ่ายที่ร้านที่อยู่จังหวัดสกลนครเนาะราคาถูกมากๆเลยค่ะเพื่อนๆแค่แผ่นละ 60 บาท ดูแกใส่ให้สีเนื้อเนื้อเน้นๆเลย แล้วก็อร่อยมากด้วยนะคะ อร่อยมากด้วยเนาะวิธีการทำสดๆร้อนๆเลยนะคะโอ้ยเมืองไทยเรามีอาหารน่ากินมากๆนะคะ บอกได้เลยว่าอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะคะ เราเที่ยวเมืองไทยไปได้ทุกที่ราคาถูกด้วยเนาะ ได้ไปเที่ยวต่างประเทศบางทีก็วีซ่าไม่ผ่านโดนไล่กลับบ้านด้วยนะคะ เที่ยวบ้านเราดีกว่านะคะ สนับสนุนเศรษฐกิจของจังหวัดบ้านเรานะคะ เห็นไหมคะคุณแม่ค้าขายดีมากเลยเนาะต้องต่อคิวเลยนะคะ ใส่หมูใส่หมูยอนะคะ กรอบอร่อยอยากให้ได้ทานบางท่านไม่รู้จักเลยว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้เผอิญว่าแอดมินเนี่ยบ้านอยู่แถวภาคอีสานแล้วก็อยู่ติดริมน้ำโขงเนาะอาหารพวกนี้เราจะทานเป็นอาหารเช้าเลยนะคะ เช้าๆเนี่ย ในตัวจังหวัดของนครพนมหรือว่ามุกดาหารเนาะที่เคยไปอยู่เนาะเขาจะทานปากหม้อเป็นอาหารเช้านะคะ เนื่องจากมันมีแป้งด้วยเนาะแล้วก็มีทั้งไข่ด้วย แล้วก็มีทั้งหมูยอด้วยนะคะ สามารถทานแทนข้าวได้เลยไม่อ้วนนะคะ บอกได้เลยว่าอร่อยมากๆนะคะ แนะนำนะคะ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะคะได้ไปเที่ยวได้มีโอกาสได้ไปเที่ยวนะคะ แนะนำเพื่อนๆนะคะ หารับประทานหรือว่าลอง search นะคะลอง search หาดูว่ามีที่ไหนขายเนาะ ถ้าเกิดมาที่จังหวัดสกลนครเนาะก็มีที่ตลาดช่วงเย็นของหน้าเทศบาลนะคะ หรือมีที่ร้านนะคะ มีที่ร้านพี่คนหนึ่งแกจะอยู่แถวแถว วงเวียนต้นโพเขาเรียกว่าวงเวียนต้นโพหรือเปล่าไม่รู้นะอ่ะลองถามคนในจังหวัดนั้นดูเนาะถ้าเกิดได้ผ่านไปอันนั้นอร่อยมากเลยนะ แต่ว่า ก็คือคุณภาพงานของแกจะคุณภาพเนาะแล้วอร่อยมากๆเลยอร่อยทุกอย่างเลยนะคะ ยังไงก็ลองแวะไปลองชิมดูนะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้มาดูกรรมวิธีนะคะโอ้แอดมินก็อยากทำเป็นเหมือนกันเนาะเพราะว่าถ้ากลับไปอยู่เพราะว่าแอดมินนี่อยู่แถบ จังหวัดทางอันนี้นะคะ ทางภาคตะวันออกเนาะไปอยู่ทางนู้น ถึงแม้ว่าจะไม่มีขาย
มีขายแต่ว่ารสชาติไม่เหมือนกันเลยนะคะ
ไม่มีขายเลยแหละนะคะ
ไม่เหมือนทานแถวแถว ทางภาค อีสานเนาะที่เป็น จังหวัดที่อยู่ติดริมโขงเนาะจะเป็นต้นฉบับเลยนะคะ ได้กินอะไรที่อร่อยๆนะคะ เที่ยวเมืองไทยค่ะ